สวัสดีครับผม นี่จะสิ้นปีแล้วครับ พอดีผมจะมาเล่าความฝันให้พี่ๆ เพื่อนๆ ทุกคนฟังครับผม พอดีคืนวันก่อนผมนอนอยู่ในกองร้อย ผมฝันว่า แม่ของผมมีน้องสาวคนสุดท้องอยู่หนึ่งคน แต่แกก็เสียชีวิตไปนานแล้วครับผม แต่คืนนั้นน่ะ คืนวันที่ 23 ผมก็ฝันเห็นน้าสาว ฝันว่าแกใช้ผมไปเอาของที่บ้านเก่าของแก บ้านเก่าของแกมันเป็นบ้านใหญ่มาก บ้านแบบบ้านโบราณเลย แกก็บอกให้ผมนะ ไปเอาของ บอกว่าวัน ไปเอาของให้หน่อย ไปเอาของให้น้าสาวหน่อย ว่างั้น แต่ถามว่าแกเอาของอะไร ถามยังไงแกก็ไม่ตอบ ถามยังไงแกก็ไม่ตอบ แต่เดินไปเห็นบ้านหลังเก่า แล้วก็ถามว่าแกนะว่า ไอ้ ทำไมบ้านน้า ทำไมมันเป็นบ้านหลังเก่าจัง ว่างั้น แต่บ้านใหญ่มาก สวยมาก แต่ถามแกว่า เอาของอะไร แกก็ไม่บอก เอาของอะไร แกก็ไม่ยอมบอก จนผมลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาคิดอยู่ในใจ เอ้ย ทำไมมาฝันเห็นน้า ผมก็ยังงงว่าไม่เคยฝันเห็นแกสักที ตั้งแต่ที่แกเสียชีวิตไป ผมก็ไม่เคยฝันเห็นแกสักที นี่ที่มาเล่าความฝันก็คือผมอยากให้พี่ๆ น้องๆ ทุกคนที่ว่าแปลความฝันเป็น แปลให้ผมหน่อยครับว่าฝันดีหรือฝันร้ายครับผม ขอบคุณครับ